พอคุณลินผู้เดินสามารถเดินได้ทันทีเลย ไม่ได้เลยครับก็เลย เอ่อขอให้แม่ไปด้วยเหมือนกัน นะครับพอเช้าเนี่ยแม่ก็พาไปหาหลวงลุง
กินไหม
ไปเลย
นะครับหลวงลุงที่เป็นลุงแท้ๆของคุณลินนี่แหละครับ พอไปถึงครับหลวงลุงก็บอกว่าจิตปรุงแต่งผีไม่มีในโลกหรอก นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำการช่วยเหลือใดๆ นะครับก็กลับมาที่บ้านกัน
เป็นร้านเบอร์
อันนี้เนื้อเหรอ
นะครับ
เป็นร้านเบอร์เกอร์ที่
ไม่รู้
พอมาคืนที่สองครับ
ทำ production ดีนิดหน่อย
พอคุณลินจะนอนนะครับ รอบนี้ครับ
หรือว่าเป็น production ที่ทำเบอร์เกอร์ได้ไหม
คุณลินนะครับเลือกที่จะเปิดไฟก่อนนะฮะ พอคุณลิน
นี่อะไร
กดสวิตช์ไฟเพื่อที่จะเปิดไฟก่อน
ไอ้เหี้ยสีเหมือนกันเลย
พอเปิดไฟปุ๊บ คุณลินครับเห็นคุณบีมานั่งอยู่ที่ปลายเตียง
อะไรวะ
ไอ้เนื้อของที่กลัวมาผสมอะมันไม่มีเลือด
ใช่ครับเปิดไฟ เห็นคุณบีมานั่งอยู่ที่ปลายเตียง
เป็น ใส่ฮาลาลมาไงหรืออะไร
แล้วก็ตกลงนะครับ
แล้วมันเหมือนเป็นสีมันเป็นสีมันหมูไง
นอนเสร็จ คุณลินนะครับก็เห็นมันนะครับกรี๊ดลั่นเลยครับ
กูก็เลยแยกไม่ออกอันไหนหมูอันไหนเนื้อ
แล้วก็ยืนแข็งทื่อตรงนั้นเลย
นี่โซนี่ตัวนี้
นะครับตัวแข็งเลยนะฮะ
body หกหมื่น
คุณแม่คุณลินครับก็ขึ้นมา
ตัวเลนก็
เอา
ดูครับ
นั่นแหละใกล้กัน
นิวแล้วมึงกินมึงแยกไม่ออกเหรอ
คุณแม่ก็
อันไหนหมูนะ
ไม่เห็นนะฮะแต่ก็ตะโกนใส่อากาศไปนะครับว่าอย่ามายุ่งกับลินเลย
นี่ นี่หมูเออ
ลินมันไปงานไม่ได้จริงๆ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมสีสันมันน่ากินจังวะ
อย่ามายุ่งกับมัน นะครับ คุณแม่ครับก็นอนเป็นเพื่อนคุณลินอีก
เออดี
อีก
มันควรที่จะเป็นอย่างนี้เลย
อีกเช่นเคยครับ พอมาคืนที่สามครับ รอบเนี้ยครับ เอ่อ คุณลินให้แม่มานอนด้วยครับ
แต่มึงดูแดกมีความสุข
พอทั้งคู่เดินเข้าห้องครับ
<laughs>
เปิดไฟปุ๊บก็แทบช็อกเลยครับพี่แจ๊ค
คือ
อืม
อร่อย
คุณบีก็มายืนยิ้มอยู่ที่ข้างหัวเตียงอะครับ
ต้องถ่ายตอนมันกิน
ครับ
แต่รอบเนี้ยครับ
เนี่ยถ่ายตัวเองตอนกิน
แม่ของคุณลินนะครับเขาเห็นด้วยฮะ แม่ของคุณลินนะครับก็เลยตะโกนบอกให้บีครับ ไปหาลูกหาผัวนู่น แต่บีก็ไม่ไปครับ
เป็น
ได้แต่เดินวนไปวนมาอยู่
production ที่ทำเบอร์เกอร์ได้ดี
บอกประโยคที่ว่า
อ๋อมันจะทำไอ้นี้แนวยอดฮิตมันดิ
ทำไมไม่ไปหาเรา
สมัยก่อนมันก็ทำอย่างนี้กูจำได้ <laughs> ไอ้นี่กินกินแบบ
ทำไมไม่ไปหาเรา ทำไมไม่ไปหาเรา พูดวนๆซ้ำๆอยู่อย่างนี้ครับ
เป็นตาแซ่บอะนะ
ทั้งคุณลินแล้วก็แม่ของคุณลินนะครับ
จำได้อยู่มึงทำอย่างนี้แหละสมัยสมัยก่อน
ก็เลยลงมาครับ แล้วก็มานอนที่ห้องของคุณแม่แทนครับ
กินจนเฟิร์นมันตามไปกินอยู่อุดรอ่ะ
ใช่ครับ ก็ตกมาคืนที่สี่
ให้ดูอ่ะ
จริงๆอ่ะมึงควรเป็นเน็ตไอดอลไอ้พวกแดก
คุณลินนะครับขอไปนอนตรงกลางระหว่างคุณ
แรกๆเสือกแม่ง
แม่ครับ
YouTube ไม่ดังตอนนั้นนะ
คุณแม่แล้วก็คุณแม่
จริงๆ
พอคุณลินกำลังจะหลับครับ
ไอ้นิวอ่ะ
เลิกกิจการไปก่อน
คุณลินก็เหมือนโดนผีอำครับขยับขยับตัวไม่ได้ แล้วก็เห็นคุณบีครับ
เอาน้ำอัดลม
ไปเดินวนไปวนมารอบเตียง
เอาอะไร
เอาน้ำเลย
แล้วก็บอกว่าทำไมไม่ไปหาเรา
เป๊ปซี่ก็ได้
ทำไมไม่ไปหาเราไ
ผู้ใดเนาะ
อืม
ปเผาเราด้วยนะ
เขียว
อืม
โคตรเฟี้ยว
คนลาว
พูดซ้ำๆวนๆอยู่แบบนี้ครับ
แต่ว่า
ครับ
คุณลินก็พยายามใช้แรงที่มีครับ
ฝรั่ง
ตั้งสติดิ้นๆๆๆนะครับ จน พูดออกมาครับว่าเราไปไม่ได้ เราไปไม่ได้จริงๆ
เยี่ยม
อย่ามาหลอกเราเลย อย่ามาหาเราเลย เรากลัว นะครับ
ให้เขานั่งนี่นะโบท
ตอนนี้ครับ คุณลินบอกว่าคุณลินนะครับแทบจะเป็นบ้า
บอกเขามานั่งนี่
ก็แชร์กันก็ได้
อยู่แล้ว
บอกว่าเป็นตัวแชร์
จากการที่เขากลัวกับสิ่งที่เขาเจอแบบนี้
อ๋อ hi bro
คุณแม่ครับ
how are you?
ได้ยินเสียงลูกก็ลุกขึ้นมาครับ แล้วก็ปลุกลินตื่นลินตื่นนะครับ พอคุณลินตื่นขึ้นมาเนี่ยครับ ก็ เอ่อให้สร้อยพระคุณลินไปห้อยพระ พอห้อยพระอะครับ คุณลินก็คิดว่าอืมคงจะปลอดภัยแล้วแหละ คงไม่มีอะไรมากวนแล้ว นะครับ ทีนี้ก็พอตกดึกอะครับ ด้วยความที่เตียงเนี่ยมัน นอนกันสามคนนะครับ คุณลินก็อึดอัดครับ ก็เลย ขอกลับมานอนห้องตัวเองดีกว่านะครับ พอกลับมานอนที่ห้องครับ คราวนี้โดนหนักเลยครับพี่แจ๊ค คุณบีมานั่งบนเตียงครับ แล้วก็พูดว่าจะกลัวบีทำไม บีบอกแล้วไง ถ้าลินไม่ไปหาเรา เดี๋ยวเรามาหาลินเอง
อ๋อ
Ouais, I stay bro.
คุณบีก็ลุกเดิน
What do you want alors?
วนรอบๆเตียงเดินไปเดินมานะครับ ตอนนั้นนะครับ คุณลินนะครับ
D'accord.
ก็แบบ ช็อกเลยครับ เห็นทุกอย่างแต่พูดไม่ออก นะครับ แล้วสักพักคุณบีที่เดินไปเดินมาครับ
Tout?
ก็กลับมานั่งข้างๆคุณลิน
Ok.
แล้วบอกคุณลินซ้ำ ว่า
Ok, ok.
เราคิดถึงลินนะ คิดถึงลินมากเลย นะ ครับ
Ok, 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 ok.
คุณลินนะครับ ด้วยความกลัวจนจะไม่ไหวแล้วนะครับ สติจะหลุดแล้วนะ ครับ
Alors, euh, cinq burgers bacon.
ก็พยายามรวบรวมสติอีกครั้งครับ
So two burger.
แล้วก็ตะโกนออกไปสุดเสียงเช่นเคยครับกรี๊ดแบบลั่นบ้านเลยนะครับ
She mean double? Double like
จนคุณบีนะครับ ก็ค่อยๆหายไปครับ คุณลินนะครับ ก็อยู่แบบนั้นจนเช้าเลยนะครับไม่ยอมนอนเลย
เอาน้ำหน่อย
นะครับ
Two beef burger.
พอเช้านะครับ แม่คุณลินนะครับ ก็พาไปหาลุงอีกรอบ แต่รอบนี้ครับหลวงลุงนะครับเขา นั่งหลับตา
I, I put cheese anyway.
สักพักหนึ่งครับ แล้วเขาก็บอกคุณลินนะครับว่าจำชื่อจำนามสกุลได้ไหม คุณลินก็ก็เลยบอกว่าอ๋อจำได้ค่ะแล้วก็เขียนใส่กระดาษให้นะครับกระดาษใส่ นะครับ หลวงลุงอะครับก็เอากระดาษมาเขียน อ่าวันเผาครับก็ถามคุณลินนี่แหละว่าเผาวันไหน
Ah ouais, sorry, two double, hein.
นะครับ เผาวันที่เท่าไหร่แล้วก็เขียนวันเผาลงไปนะครับ
Double.
พอหลังจากที่เขียนเสร็จแล้วนะครับหลวงลุงก็เอากระดาษเนี่ยครับโยนใส่ลงไปในขันทองเหลือง นะครับแล้วหลวงลุงก็จุดไฟเผากระดาษชิ้นนั้นครับ ระหว่างที่เผาครับก็เหมือนบริกรรมคาถาอะไรไปนะครับเหมือนสวดอะไรสักอย่าง
สุดไหม
แล้วก็บอกว่า
มึงแดกกูจะแซ่บวะเนี่ย
เอ้า ไอรินไปเผาเองแล้วนะ
มันอร่อยจริง
ไม่มีอะไรติดค้างแล้วนะ ไม่มีอะไรต้องเอ่อไม่มีอะไรผิดสัญญา
เยี่ยม
กูเห็นมึงกินกูก็มีความสุขแล้วเพื่อน โคตรตึก ตอนมึงมารอบที่แล้วมึงกินกี่ชิ้นสาม
แล้วนะ นะครับ
สามชิ้นเนี่ย
และหลวงลุงครับก็รดน้ำมนต์ให้คุณลินครับ
โคตรตึง
คุณลินก็สบายใจขึ้นครับ เอ่อทีนี้ก็กลับมาบ้านครับพอกลับมาถึงบ้านครับ คุณลินนะครับก็ให้แม่มานอนด้วยครับแต่คืนนี้ครับ คุณบีไม่มาที่อยู่ที่ช่องสอง คุณบีอะครับก็